สิ้นสุดการรอคอยนะคะทุกคนสำหรับสี่สาว Blackpink เออ เจนนี่ จีซู โรเซ่ และก็น้องลิซ่าที่น่ารักของเรานะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางบริษัทเขาก็ได้มีการประกาศชัดเจนแล้วว่า เอ้ยเธอ หลังจากที่พวกเธอได้ชม World Tour สี่สาวนี้แบบครั้งล่าสุดเลยเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาใช่ปะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อุ๊ย ก็ไม่นานเกินรอนะเธอนะ ซึ่งปีนี้เขาได้ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าเอ่อ Blackpink World Tour in Bangkok แล้วก็ที่อื่นๆนี่ก็คือจะเริ่มแล้วนะ พวกเธอพร้อมหรือยัง เตรียมเงิน เตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อมนะ เพราะว่าบางครั้ง เออ มีเงินแต่ว่าหาสถานที่หรือว่าหาตั๋วอะไรไม่ทัน มันก็ลำบากนะ เออ นะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องไวด้วยว่างั้น ซึ่งเขาบอกว่าการที่จะกลับมา World Tour Concert ของสี่สาว เจนนี่ จีซู โรเซ่ แล้วก็น้องลิซ่าเนี่ย คือแหม ต้องบอกว่ารอคอยกันมาแบบปีสองปีอะเนาะ เพราะว่าหลังจากที่สาวๆเขาออกมาประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะแยกกันไปโด่งดัง แยกกันไปเติบโตนะ นั่นก็คือการออกไปทำอัลบั้มเดี่ยวของตัวเอง เพลงเดี่ยวของตัวเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าการออกไปทำอัลบั้มเดี่ยวของแต่ละคนนี่ก็คือเรียกได้ว่าแบบ อูปังปัวแบบคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นมากๆอ่ะ เออ คาดไม่ถึงจริง คือดัง โดยเฉพาะลิซ่านี่ก็คือแบบโหปล่อยเพลงออกมาเยอะมาก คือเรียกได้ว่าครอบจักรวาลอ่ะ เออ เพลงมีทุกแนวทุกสไตล์หลากหลายมากๆนะ เพราะนั้น วันเนี้ยทางไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานทาง เอ่อ วาย จี อะเนาะ เขาก็มาประกาศว่า เอ่อ คอนเสิร์ต World Tour ของ ของตัว เอ่อ Blackpink เนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นที่กรุงโซล ก็คือที่ตั้งของบริษัทแม่เขาอะเนาะ เออ ที่กรุงโซล โดยจะเกิดขึ้นวันที่ ห้า แล้วก็ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เออ จะเห็นว่าที่นี่มีแค่สองวันใช่ปะ ทุกคนยังไม่จุใจใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเขาประกาศแล้วว่า Blackpink World Tour in บี เค เค เนี่ย อ้า สามวันรวดจ้ะ สามรอบสเตเดียม คือจัดเต็มจุใจมาก นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นสาวๆ Blackpink ชาว Blink ทั้งหลายนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อม เช็คอ่า location เช็คสถานที่นู่นนี่ให้พร้อมนะคะ บางทีมีเงินอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องไหวด้วยทุกคน เพราะเดี๋ยวตั๋วหมดก็อดกันพอดีใช่ป่ะ เออ แล้วที่สำคัญเมื่อวานเราก็เห็นแบบ เฮ้ย มี มีโรงแรมหนึ่งเขาก็มาทำคลิปว่า เอ้ยเนี่ย มาแล้วนะ Blackpink ที่คุณรอคอย แต่ที่แน่ๆของเรามีที่พักด้วย อย่าลืมมาจองที่พักกับเรานะ เพราะว่า เอ่อ ประมาณว่าเรามีรถไปส่งฟรี เออ แต่ว่าไม่มีขากลับนะ มีขาไปส่งก็โอเคแล้วเนาะ ตอนกลับยังไงก็ ก็ว่ากันไป เออ พอดูจบแล้วใช่ไหม แต่ตอนไปนี่ต้องไปให้ทันอะไรทำนองนั้นนะคะ เพราะนั้นทุกคน อ่า ชื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้ของเขานั้นก็คือ Deadline แหม สมชื่อจริงๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็บ่นว่าคิดถึงมากแล้วนะ เมื่อไหร่จะกลับมารวมตัวกันสักที เจนี่ จีซู โรเซลิซ่าคิดถึงแล้ว พวกเธอแยกกันไปเติบโต จนพวกฉันก็แบบ ฟังเพลิดเพลินเจริญใจคือออกเพลงหนำใจมากหลายคนบอกว่า โอ้โห อยู่ วาย จี มากับ สาม สี่ ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบออกมาไม่กี่เพลง แต่พอแยกกันออกไปเติบโตนี่มันไม่ได้โดดเดี่ยวเลยนะ แต่เฟี้ยวมากคือโดยเฉพาะลิซ่าของเรานี่คือออกมาแบบ <laughs> จุใจมีทุกรูปแบบมีทุกสไตล์การร้องการเต้นอะไรต่างๆ คือหลากหลายครอบจักรวาล เต็มเติมเต็มมาให้กับ เอฟ ซี ให้กับ Blink มากๆอ่ะหลายคนบอกนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนเขาก็บอกว่า เมื่อเช็คย้อนกลับไปแล้วอะ อ่า Blackpink เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความสามารถนะคะทำให้อ่า เอฟ ซี ชาว Blink อะไรที่ติดตามเนี่ยคือแบบเวลาเขามีคอนเสิร์ตทีคือการันตียอดอย่างครั้งล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม มียอดผู้เข้าชมถึง หนึ่งจุดแปด ล้านทั่วโลก ซึ่งการันตีว่ายอดณปัจจุบันคือเป็นการทำยอดที่สูงสุดแล้ว และมาติดตามกันว่า Deadline คอนเสิร์ตครั้งนี้จะทำสถิติเพิ่มขึ้นอีกไหม เพราะนอกเหนือจากนั้นก็ยังการันตีด้วยช่องแดงใช่ปะมีผู้ติดตามแบบถึง เก้าสิบหก ล้านคนเลยทีเดียวค่ะทุกคน เออ ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จกันแบบโอ้โหคาดไม่ถึงจริงๆนั่นแหละนะคะ เราติดตามมาทุกคนและสำหรับช่วงเวลาในการจำหน่ายตั๋วก็จะเริ่มต้นในช่วงต้นๆมิถุนายนนะทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินให้พร้อมอย่างที่บอกเออแต่คนคนที่เขาบอกว่าคนที่จะได้สิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบคนที่เป็นสมาชิกลงทะเบียนนู่นนี่นั่นก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออให้สิทธิเฉพาะคนที่ลงทะเบียนก่อนเท่านั้นและที่สำคัญคนที่ถือบัตรวีซ่าก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นอ่านะทุกคนไปติดตามมาแล้วกันเพราะว่าในรายละเอียดตรงนี้แอดก็ไม่ได้ลงให้ลึกเนาะแต่เชื่อว่าคนที่เป็นแบบ เอฟ ซี เป็น Blink อยู่แล้วอะรู้ข้อมูลดีกว่าแอดอีกค่ะเออแล้วเขาบอกว่า คอนเสิร์ตทั่วเอเชียเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ และที่สำคัญรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะมีสามวันเหมือนกับที่ประเทศไทยค่ะทุกคนนั่นแปลว่ากลุ่มเป้าหมายที่ญี่ปุ่นกับไทยนี่คือแบบโหไม่น้อยหน้าใครเลยนะเออแม้แต่กรุงโซลยังแพ้นะคิดดูดีมีแค่สองวันทุกคนเออรีบนะคะรีบนะไปแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่